สวัสดีเพื่อนๆชาว iGame PCcom ทุกท่านด้วยนะครับ EP นี้นะครับแอดมินเกมมาทำการสอนการโหลดเกม Free Fire ในคอมพิวเตอร์หรือใน PC ของเรานั่นเองนะครับว่าใช้โปรแกรมอะไร ตอนนี้แอดมินเกมใช้โปรแกรม Loop นะครับ Game Loop ตัวนี้จะโหลดง่ายแล้วก็ติดตั้งง่ายมากๆเลย ส่วนการตั้งค่าต่างๆ เดี๋ยวแอดมินเกมจะพาเพื่อนๆไปชมกันนะ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องไปเข้ากันที่ Google นะครับ หลังจากนั้นนะเราก็เข้าที่ หน้าแรกของ Google พิมพ์คำว่า Game Loop นะครับ นี่ GAME นะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 เห็นไหม นะครับ Game Loop เข้าไป หรือถ้าเรียกอีกอันนึงก็ Gameloft ก็ได้นะ แต่มีเกมติดคำว่า Game Loop ไปเรียบร้อยแล้วนะ Emulator นะครับ Android บน PC นะ กดคลิกเข้าไปในตัวแรกเลย เราจะเจอหน้าแรกของหน้าเว็บไซต์นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้มันขึ้นมาเห็นไหมว่าดาวน์โหลด เราไม่ต้องโหลดตรงนี้ เราจะโหลดพวกนี้ไปเลยนะเกมฮิตมันจะมีพวก Call of Duty กดโหลดไปนะครับ แล้วก็ PUBG แล้วก็ Free Fire แต่วันนี้เราจะมาเน้น Free Fire ให้เพื่อนๆดูกับวิธีการโหลดง่ายๆนะครับ แล้วก็โปรแกรมที่สามารถเล่นกันได้เลยนะ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้ว แล้วก็เข้าอยู่ที่มุมขวานะครับ เลือกที่ Free Fire ที่เราโหลดมา มันก็จะขึ้นโปรแกรม Free Fire นะ กดดับเบิลคลิกไปเลย Yes นะ มันจะถามว่าเราจะติดตั้งมันไหม เราก็ กดเริ่ม คราวนี้มันก็จะทำการติดตั้งให้เรานะครับ นี่ Free Fire ตัวเกมก็ขึ้นมา มันก็จะทำการติดตั้งให้เราโดยอัตโนมัตินะ เราอาจจะรอแป๊บหนึ่งแต่เนี้ยไอ้มีเกมเนี่ยโหลดไว้แล้วรอบหนึ่ง มันก็เลยทำการติดตั้งให้เลยอัตโนมัติ ตัวนี้ก็เข้าเกมนะครับ เข้ามาแล้วปุ๊บ เรียบร้อย เป็นไง ง่ายไหมเพื่อน แต่ถ้าของเพื่อนเนี่ยบางคนอาจจะต้องรอโหลด มันจะมีขึ้นดาวน์โหลดตรงนี้ปึ๊บ มัน 100% อ่ะ รอให้ครบก่อน แต่คราวนี้เราโหลดไว้แล้วนะครับ ก็มาทำให้เพื่อนดูอีกหนึ่งรอบนะ กับการโหลดเกม Free Fire กับการใช้โปรแกรม Game Loop นะ หรือ Gameloft นั่นเองนะ ตอนนี้เราอยู่หน้าแรกของ Free Fire แล้ว ตัวนี้เรายังไม่เข้านะ เดี๋ยวจะไปสอนวิธีการตั้งค่าง่ายๆกันก่อนเลยนะครับ มาเรามาดูตัวแอปกันก่อนเลยว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะ ด้านนี้ นะโอเค เสียงมันจะติดลิขสิทธิ์ไหม เดี๋ยวลดเสียงก่อน ลดเสียงก่อนละกันนะ อาจจะติดลิขสิทธิ์ ในหน้า แรกของตัวโปรแกรมนะ เพื่อนๆเอามือมาเมาส์มาแตะตรงนี้จะเขียนว่าเมนู เลือกที่เมนูได้นะ ต่อไปก็ไปเลือกที่ตั้งค่า แต่ก็มีหลายๆอย่าง มีอัปเดต มีหมุน มีเสียง มีลบแคส มี ซ่อมอะไรต่างๆเนี่ย เรามาเข้าที่ตั้งค่านะ จากนั้นนะวิธีการตั้งค่าของโปรแกรมนี้ที่จะตั้งค่าให้มันเล่นได้ลื่นขึ้นนะ เลือกรันเมื่อเปิดเครื่องเนี่ยออกไปเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ บางคนเปิดเครื่องมาไม่ได้อยากเล่นตอนนั้นเลยนะ ก็เอา run ออกนะครับ ไปเลือกที่ระบบ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ตั้งการ์ดจอใช้เป็นของค่ายเขียวหรือค่าย NVIDIA เนี่ย เปิดนี่นะครับ ใช้ GPU ก่อนนะก็คือการ์ดจอก่อน แล้วก็ไอตัวอันเนี้ย ไอ อันล่าสุดเนี่ยที่เกี่ยวกับพวกการเปิดต่างๆกับ OpenGL หรือว่า Direct 11 เนี่ยเอาเป็นตัวนี้แทนนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเลือกเป็นโหมดอัจฉริยะให้คอมมันเลือกเอาเองนะ ต่อมาความละเอียดเนี่ยเลือกที่สมดุลก็ได้ หรือเพื่อนๆจะปิดก็ได้ถ้าสเปคไม่ได้แรงมากนะ เลือกอยู่แค่ 2 ประมาณนี้ แต่เพื่อนๆที่ใช้การ์ดจอที่มากกว่า GTX 1060 ไปเนี่ยให้เลือกสูงสุดไปเลยนะครับ ถ้า 1050 ก็เลือกสมดุลไปก็ดี หน่วยความจำนะ ความจำเครื่องเรามีเท่าไหร่ สมมุติความจำเครื่องนี้นะ แอดมินเกมใส่ไป8จิกก็เลือกสักครึ่งหนึ่งละกันเป็น4จิกกำลังดีนะ แบ่งครึ่งครึ่งต่อไป CPU เราใช้อะไรตัวนี้ i3 Gen 9 นะ i3 9100F จะเป็น 2 หัว เอ้ยไม่ใช่2หัว 4 หัว 4 thread นะ เราตั้ง 4 ไปเลยก็ได้ แต่ว่าแอดมินเกมอยากจะเหลือเผื่อไว้ให้ทรัพยากรเครื่องได้ใช้งานแบบเต็มที่ก็เลยใช้ CPU ของตัวเกมเนี่ยแค่ 2 หัวพอต่อมาความละเอียด ถ้าเพื่อนๆใช้การ์ดจอที่แรงนะครับ มากกว่า 1050 Ti ไปแนะนำ1,600คูณ900 หรือ 1,900คูณ80 ไปเลยนะ แต่มีเกมเนี่ยใช้ GTX นะ ตัวนี้ GTX 1060 6 GB ถือว่าแรงไหมก็ถือว่าแรงในระดับหนึ่งนะไอ้มีเกมก็ตั้งเป็น 1,600คูณ900 ไปเลยก็ได้นะ ค่า DPI ตัวเนี้ยถ้าสเปคแรงกว่า 1050 Ti เลือก 480 ไปเลยนะ แต่ถ้าเป็น 1050 Ti อาจจะเป็น 320 หรือ 480 ก็ได้นะ ในบางเกมก็ตั้งประมาณนี้ละกันนะ ต่อไปตัวเกม PUBG Mobile มันก็จะแบ่งแยกให้เราเลยว่าเรามีเกมอะไรบ้าง มี PUBG Mobile มี Call of Duty Mobile ตัวนี้เรายังไม่ได้เล่นนะครับ เดี๋ยวเราไป test Free Fire ก่อนกับ การตั้งค่าเรากดบันทึกไป กดยืนยันเมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วนะครับ เราต้องออกเกมนะ กดออกเกมคลิกไปที่นี่ มันจะอยู่มุมขวา คลิกรูปสามเหลี่ยม คลิกขวานะครับ แล้วก็ออก มันก็จะตัดเกมไปเลยนะครับโอเค ต่อไปเราจะเล่น Free Fire ให้เพื่อนดูว่าเราตั้งค่าไปแล้วจะลื่นไหมนะครับ กับการตั้งค่าแบบนี้นะ กับเกมโปรแกรมง่ายๆ กับเกม Loop นะ มาอูเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวสเปคไล่ให้ฟังก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆจะสงสัยว่าสเปคนี้เล่นแล้วลื่นไหมครับไม่มีเกม ตัวนี้ CPU Core i3 Gen 9 9100F นะครับ Speed Boost ถึง 4.2 RAM 8 GB HyperX DDR4 นะ bus 266ตัวนี้ M.2 240 GB ความเร็วไม่ต่างกันกับ SSD นะ ตีซะว่าเป็นตัวนี้เป็น SSD ก็ได้ ความเร็วแทบจะไม่ต่างกันนะครับ การ์ดจอ GTX 1060 6 GB นะ ตัวนี้ แล้วก็ชุดน้ำ1ตอนนะครับของทางซึนามิเคสนี้สวยๆ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้จัดก็ได้นะ ชุดนี้ก็สามารถจัดให้ได้ด้วยเหมือนกัน ตัวนี้หน้าจอ 24 นิ้ว IPS เมาส์คีย์บอร์ดก็ทำการจัดให้ตัวเองเต็มๆเหมือนกันนะเอาไว้ test ให้เพื่อนๆชม เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ test ให้เพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็นชุดนี้ออกจะบ่อยขึ้น เพราะว่าจะเอามา test เล่นเกมให้เพื่อนๆดูนะครับ มาแล้ว ไล่สเปคไปแล้วเราดูการตั้งค่าอะไรกันไว้ครับ ตอนนี้ แอดมินเกมแนะนำให้เป็น Ultra แล้วก็ตั้งให้สุดเลยก็ได้ ตั้งสุดไปหมดเลย ถ้าเป็นตัวเกมเองนะ ถ้าเป็นตัวเกมของเกม Free Fire เนี่ยแนะนำเลยนะครับ อยากให้ตั้งสุดทุกอัน เพราะว่าการตั้งสุดทั้งหมดเนี่ยจะทำให้ตัวเกม Free Fire เล่นได้ลื่นขึ้นนะ ถ้าเพื่อนๆไปตั้งแบบ normal หรือธรรมดาเนี่ย เฟรมมันค่อนข้างที่จะน้อย มันจะวิ่งอยู่ประมาณ 30 แต่ถ้าเราตั้งสุดหมดตรงนี้เลยเนี่ย เฟรมมันจะวิ่งอยู่ประมาณ 60 59 60 ประมาณนี้ มี 60 เห็นไหมก็จะดีขึ้นนะครับ ตั้งแบบนี้ดีเลยนะ มาต่อไปเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกัน ลื่นนะ ถือว่าใช้ได้อยู่ ไปเดี๋ยวไปลองเล่นกัน เดี๋ยวเราจะ skip ข้ามไปดูตอนเล่น ตอนนี้เรามาอยู่กับหน้าล็อบบี้ของเกม Free Fire นะ วันนี้มีเกมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะ อาจจะใช้มือถือเอา มือถือถือมือถือ <laughs> มือถือถือมือถือเอาให้เพื่อนๆดูมือถือผ่านมือถือนะครับ จะพูดเยอะทำไมเนี่ย เพื่อนๆจะสงสัยว่า อ้าว ทำไมหน้าจอมันไม่เต็มจอครับ มันตั้งค่าได้ไหม ได้นะ วิธีการง่ายๆเลยในการที่จะทำให้ภาพเนี่ยมันใหญ่ เราก็กด F11 นะ ตัวนี้ดูนะ 1 2 3 ปุ๊บ มันก็จะเต็มจอนะครับ ถ้าเพื่อนๆบอกว่าอยากจะให้มันคืนโหมดเดิมนะ ทำยังไงก็กด F11 เหมือนเดิม 1 2 3 ปึ๊บ ก็เป็นจอเล็กแล้ว คราวนี้เราก็จะสามารถกดปิดเกมได้ออกเกมได้ง่ายๆเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นแบบว่าเต็มจอก็กดนี่เลย F11 ปักมาและเต็มจอนะ ตอนนี้เฟรมก็วิ่งอยู่ที่ 59 57 58 ราวๆนี้ 55 ถึง 60 ประมาณนี้ ถามว่าลื่นไหมใช้ได้นะครับแอดมินเกมคิดว่าใช้ได้ สำหรับเกม Free Fire เป็นเกมจำลองมือถือเนี่ยมันจะไม่ได้ลื่น smooth smart ปื๊ดป๊าดอะไรขนาดนั้นจริงๆ ถ้าเพื่อนๆหลายๆคนสงสัยว่าโอ้แอดมินเกมครับ CPU Core i3 Gen 9 GTX 1060 6 GB ทำไมเล่น Free Fire ไม่ลื่นอ่ะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยแอดมินเกมก็จะตอบว่ามันเป็นที่ตัวเกมนะ Emulator ของจำลองแอปมือถือเนี่ย มันมีความซับซ้อนมากกว่าการเล่นเกมธรรมดาทั่วไป เขาบอกว่าชุดนี้เล่น PUBG เฟรม 144 นะครับ แต่มาเจอ Free Fire เนี่ย ก็มี ความหน่วงบ้างนะ ความหน่วงบ้าง หน่วงในนะที่นี้มันไอ้มินเกมไม่ได้อยากพูดว่ามันหน่วงอ่ะ มันเป็นเพราะว่า กราฟิกในตัวเกมเนี่ยมันทำมาเพื่อมือถือนึกออกไหมครับอุ้ยอุ้ยโอ้ยโดนยิงตายครับ โดนยิงจะโดนยิงแล้วแล้วเราเล่นมือเดียวซะด้วย โอ้ยสงสารน่ามันมาแล้วครับไปแล้วครับตายแน่นั่นไง ยังไม่ทันโชว์อะไรเลยตายซะแล้ว โอ้โห อ่ะโอเคยังไงก็ EP นี้ก็มาสอนวิธีการโหลด GameLoop ง่ายๆในหน้าเว็บเลยนะครับโหลดกันเข้ามาเลยแล้วก็เข้าไปติดตั้งกันได้เลยนะครับทำตามแอดมินเกมที่แนะนำไปเลยนะทำแบบนี้ได้เลยแล้วก็เอามาตั้งค่าเล็กๆน้อยๆแบบที่แอดมินเกมแนะนำก็สามารถเล่นกันได้ดีขึ้นลื่นขึ้นอ่ะยังมีอีกนิดนึงนะที่เห็นว่าตอนนี้ จอมัน smooth หน่อยนะแอดมินเกมทำอย่างนี้ การตั้งค่าเนี่ยอยากจะให้ มาตอนแรกเลยเนี่ยสเปคมันจะเป็นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นความเร็วเมาส์หรือว่า scope 1 2 3 4อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยมันจะเร็วมากๆให้เพื่อน drop ลงไปสักหน่อย เนี่ย drop ไปสักครึ่งๆเลยจากเดิมเนี่ย85ให้มันเหลือสัก40เลยเนี่ย45ก็ได้75เหลือสัก30กว่าอย่างเงี้ยมันจะช่วยในการ control มันได้ง่ายๆเลยนะถ้าไอ้พวกนี้มันเยอะเนี่ยการ control สายไปสายมาเนี่ยมันจะเร็วนะสำหรับของคอมพิวเตอร์เพราะว่าจอมันใหญ่ นะครับมันก็จะเร็วขึ้นแต่ถ้าเพื่อนๆปรับลดลงมาหน่อยเนี่ยมันก็จะนุ่มขึ้นแล้วก็ติดมือมันก็จะไม่วืดแล้วก็จะไม่เร็วมากเท่าไหร่อันนี้ก็ถือว่าเป็น trick เล็กๆนะเนี่ย ดูนะ อ๋ออันนี้เราเป็นคนชมแล้วมันก็จะไม่ลื่นแล้วก็จะไม่วืดอันนี้จะนุ่มขึ้นจะติดมือขึ้นนะวิธีการตั้งค่าง่ายๆอ่ะโอเคสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีเพื่อนๆนะเดี๋ยว EP หน้าไปลองเล่นเกมอื่นดูบ้างยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับเข้าไปที่ หน้า ของ YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่า IGamePCcom ได้เลยนะเพื่อนๆเข้ามาติดตามกันได้ตัว I ตัว G ตัว A แค่นี้พอนะครับเข้าไปดูก็จะเจอเลย IGamePCcom ก็จะอยู่ในหน้าฟีดแรกเลยนะครับขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนใน 17,100 กว่าคนด้วยนะครับที่ติดตามกันยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันอีกด้วยนะครับ EP นี้สวัสดีครับ EP หน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย